สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ขอให้เริ่มงานในวันจันทร์อันแสนสนุกสุขสบาย ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ ให้ปวดหัวกันนะครับ วันนี้คงต้องฝากท้องไว้ที่ร้านข้าวแกงร้านเก่าเจ้าประจำ แต่แปลกจังวันนั้นเคยมากิน เพิ่งกินไปจานละ 50 บาท วันนี้ลดราคาลงมา ราคาเดิมคือราคาจานละ 45 บาทเท่านั้น หรือจะเป็นเพราะอานิสงส์ของรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะมาในไม่ช้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหน อาจจะเป็นปีนี้หรือปีหน้าก็คงไม่ว่ากัน หรืออาจจะเป็นเพราะแม่ค้าเห็นเราแต่งเครื่องแบบข้าราชการชั้นผู้น้อย แล้วรู้สึกสงสารเลยลดราคาให้เป็นพิเศษ เพราะข้าราชการเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและจิตใจ แต่ได้รับค่าตอบแทนเพียงน้อยนิดเท่านั้น จนมีคำกล่าวไว้อย่างน่าสงสารว่า ข้าราชการทำงานแบบเช้าชามเย็นชาม ซึ่งก็น่าจะมีความหมายว่าทำงานหนักจนเกินไป จนไม่มีเวลากินอาหารกลางวันเลยทีเดียว จะได้กินก็แค่วันละสองมื้อเท่านั้น คือ มื้อเช้ากับมื้อเย็น เช้าก็ชาม เย็นก็ชาม น่าสงสารจังเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรชีวิตนี้ก็ต้องต่อสู้ต่อไป ประเทศไทยจงเจริญ ถึงเราจะหน้าตาบ้านๆ แบบนี้ แต่โทษทีวันนี้มีแมวมองนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขและสนุกกับการทำงานกันนะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่สดใสซาบซ่า